สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PikPuRi วี ทู วันนี้เรามาเล่นเกม Harvest Town กันนะคะ มันก็คือเกมทำฟาร์มเหมือนเกม Stardew Valley นะคะ วันนี้เราเล่นไปถึงวันที่ สิบแปด แล้วก่อนหน้านี้นะ เพราะว่าเกาะนั้นๆมีอะไรทำเยอะแยะวุ่นวายมาก เราก็เลยไม่อยากเล่นให้ใครเห็นมันเสียเวลามาก วันนี้เราก็เลยมาเล่นทำภารกิจ มันให้เรานำเหล้าไปหาจิม อืมออกจากบ้านก่อนนะ
พี่จะสร้างบันได
แป๊บนึง ขี่จักรยานไปกดลูกสีแดงให้มันนำทางเราไปเอง ไม่ต้องเสียเวลากดให้เมื่อยมือ สรุปก็คือขี้เกียจอะนะคะ จบ
เอ้า
ความขี้เกียจเป็นเหตุสังเกตได้ แล้วก็กดลงเข้าบ้าน อันนี้เราทำเควสเกี่ยวกับขวดเหล้านะ เราเอาขวดเหล้ามาให้ไอ้นี่มัน ไอ้นี่มันคนขี้เหล้ามาก
เราปั้นให้กลายเป็นรถตอนนี้มันทะเลาะกัน
มันกินเหล้าจนลูกมันด่า
อุ้ยพี่ดูหนูดิเดินด้วยไม่ไม่ขยับได้
อืมกดไปสิเฮ้ย เออ ไปแล
พี่ว่ามัน้ค่อนข้างจะใหญ่เกินไปหน่อย
ว ไป
เออก็ดีนะ
ไปทำไมวะ
แต่ว่ามันไม่มี
ไปหาชายลึกลับไปทำไมวะ
อะไร
อืม
ออกมาเธอลูกก็มี
เอ้ยเจอเอ้ยกดผิด ไหนดูเพจสิ อะไรเนี่ย ไอ้อันนี้ทำนี่
เฮ้ยพี่ลองยืน เฮ้ยแกลองยืนด้วย
ทำอย่างอื่นก่อนก็ได้ ไอ้ที่ทำได้ก็ทำไปก่อน เนาะ
ดูไปดูมาน้องยืนเฉย มันมันต้องเอาอะไรแบบของเล่นที่มันต่อได้ใช่ไหม
อืม เอ๊ะ มันจะไปถึงไหนกันเนี่ย
อันนี้คือทางเข้า
โรงงานล้าง อ๋อ โรงงานผุๆพังๆนั่นแหละมั้ง
แล้วตรงนั้นคืออะไร ตรงนี้ก็คือ ปราสาท
โอ้ย ไปไกลเหลือเกิน แหม ถึงแล้ว
แล้วดูก็ดูทางนี้เหรอเพียง
หมวก
เนี่ยดู
หมวกเหรอ
ไม่น่ารัก
คนที่สวมหมวก
เดี๋ยวทางทางเข้าทางออก
เอ่
อันนี้ทางเข้านี่ทางออก
อ อยู่ข้างในมั้ง เข้าไปข้างในมันเข้าประตูได้อยู่นะ เนี่ยประตูเข้าบ้าน เข้าไปรถ
เราจะสร้างเป็นรถ
เข้าไปรถ
สร้างเป็นรถสร้างเป็นรถสร้างเป็นรถมันเข้าไปมันก็ออก
นี่ไง กบ อันนี้บอกคนที่สวมหมวก
พอมันเข้าทางนี้
เว้ย
ออกทางนั้น
นักท่องเที่ยวฉันเคยเดินผ่านภูเขาและทะเลก็มักจะเห็นดอกไม้บานในช่วงฤดูไม้ผลิอยู่เสมอ
แต่พอลอง มันก็จะออก
แผ่นหนังแกะ อ๋อ แผนที่เรา เย้ย กดผิด
เมื่อวานเห็น
กรรม
ปิด
นะ วิธีโกง อ้าวไปเล่นให้ด้วย
ไม่ได้ออก
อ้าว เออโอ้
โหลดน้อง
อย่าโหลดนานสิวะ
เอาเป็นรถดี
ดูโฆษณาไปเพื่อได้หัวใจฟรีห้าดวง
มันจะเป็นแบบ
แต่ไม่รู้ว่ามันจะฟรีให้เรื่อยๆหรือเปล่า
อยากได้เป็นรถอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยอยากได้แบบในคิว
อื
เอาเป็นกรงเลย
ม
เออแล้วตรงนี้ก็ปิดเลย เอาเป็นกรงเลย
เกมอะไรเนี่ย
โอ้
สามสองหนึ่ง
พี่รู้แล้ว เอาแบบเนี้ย
โอ้ เกมที่เราเล่นนี่นะตอนแรก
รู้แล้ว
ไม่สนุกเลย
พี่จะทำต่อยาวๆยาวๆไปเรื่อยๆพี่เอาดิ อยากได้แบบรถแบบ เป็นแสนหนึ่ง พี่จะต่อให้มันยาว
อ้าว หัวใจไม่ขึ้นล่ะ เฮ้ย
เอ้า
โหล โอเค
เฮ้ยทางเหมือนรถไฟ
อีกทีได้ไหม
เลยแล้วตรงนี้พี่ก็จะทำเป็นแบบ
มันได้ได้รอบเดียว
เออเอาไว้นั่งเล่น
ไหนดูซิมันได้
โอ๊ยน้องกัดเล็บ
ขึ้นมากี่ดวง
แค่นั้นแหละไปดีมากขอลูกหัวทีนึง
ฟ็อกซี่ อันไหนนะเรือ อันนี้ไง
ตก พี่แต่น้องน่ารักดีนะถึงน้องใส่คอนแทคเลนส์พี่แต่น้องน่ารัก
โอ้ย กว่าจะขึ้นครบห้าดวงอีกนาน
แต่เวลาน้องแต่พี่ถามพี่ถามสิแต่เวลาน้องเข้าไปโคตรจักรจีเลย
ทำอะไรต่อดี อืม ไปที่ชายหาดและได้รับขวดแล้วตื่นเต้นมาก
ไม่ชอบอ่ะพี่ไม่รู้อะไรรู้แล้วว่าน้องน้องออกเลยน้องหายเลย
อ๋อนี่ไปให้แพทที่หาดทราย เอาก่อน เอาก่อน นี่อ่านชื่อภาษาอังกฤษถูกป่ะ
เข้าน้
วิธีไปนะคะ ก็คือกดแผนที่เอากดสิ
เข้าน้ำจนแต่ก็เลยไม่ออก
แล้วก็ หาดทราย กด
พี่
กดไปเลย นี่ แล้วก็มันจะให้เราไปเอง
ปิดรู
ปล่อยมาเดินไปเอง
อยากให้มันก็ต้องเอารูนี้
เพราะว่าขี้เกียจเดิน
อยากอยากให้รูอยากให้รูมีแค่สองรูพอมีรูเข้ากับรูออก อันนั้นก็แค่นี้ เอาสอง อยากได้ตรงเนี้ยเป็นสีฟ้า เดี๋ยวจะเอารูเดียว เอารูเดียวรูเดียว โอเครูเดียวแล้วก็ปิด
ขอโทษที
ตรงนี้จะเป็นห้องโล่งพี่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 หนูเอาขออันเนี้ยไป
ง่วงนอนง่วงนอน ง่วงนอนมากๆเลยบอกเลย
ตรงนี้จะ
เป็นไงบ้างช่วงนี้มีโควิด ที่บ้านเราตอนนี้ก็เป็นพื้นที่เสี่ยง ตอนนี้เราก็ไปฉีดวัคซีนมาแล้ว มีใครได้ไปฉีดวัคซีนหรือทำอะไรกันบ้างเอ่ย ใครฉีดวัคซีนแล้วหรือยังไงก็ป้องกันตัวดีๆนะ ใส่หน้ากากอะไรให้เรียบร้อย ตอนนี้อันตรายมาก ถึงแม้จำนวนมันจะลดลงแล้วก็เหอะ
พี่แล้วเวลาน้องเข้าเข้าตรงไหน
ลง
เนี่ยอันนี้ก็จะเอา
ไปเข้าบ้าน เอ้ยไม่ใช่เข้าร้านผู้ผิด
แต่ขาดไปอันนึง อะไร
มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย เข้าได้ยังประตู
เฮ้ยตรงนี้ทางไว้จับ
ใหญ่ เยี่ยม
อยากจับรู
มันอยู่ไหนอะ
รูปิดรูเลยให้น้องออกมาตรง
มันไม่อยู่อะ มาเที่ยวเที่ยวแล้วเนี่ย
แบบไม่ให้มีรูแต่ว่าตรงนี้จะเอาไว้ให้น้องออก
เข้าไปใหม่ก็ได้ ไม่อยู่นี่ก็อยู่ร้านขายของชำของฟ็อก
เฮ้ย เนี่ยตัวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นจักรยาน เอ้ยอย่าพึ่ง
เฮ้ยทำเป็นบ้านดีกว่า
มันชอบไปยืนร้านขายของอะ ร้าน
บ้านดีกว่า
นี่ร้านขายของชำ
เอาบ้านแบบขอ
เดี๋ยวนี้ให้มันเข้าไปก่อน
ขี่ไปขี่ไป เอ้ยเดี๋ยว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 
ตรงเนี้ย
เพื่อมาอยู่แถวๆนี้ก็ได้ มาชอบมายืนแถวๆนี้ มีไหม
เย้
หวังว่าคงมีนะก็เขียดไป
มันก็จะไม่มีที่เล่น
อืม
อืมรัก
สงสัยจะไม่มี อืม ไม่มีจริงดิ
แต่แต่
เฮ้ย
เอาจริงดิ
ไอ้พวกมนุษย์นั่ง
เวลาให้น้องออกก็จะให้น้อง
ต้องไปจริงๆใช่ไหม
ไอ้พวกมนุษย์นั่ง
นี่ไก่ชิบหาย
โง่เหมือนกันเลย
ไม่มีรู้ให้น้องตาเต็มเต็ม
ไก่จริงจัง
แต่ดูตรงเนี้ยกับกับจำนวน
เฮ้ย เห็นเหมือนน้องตาแดง ไปเอาไป
นั่นจะบอกอะไรเขาเมา
นี่เดี๋ยวตก
เฮ้ย
ห้าโมงจะหกโมงแล้ว
หนูจะบอกว่า
ถึงพอดี
หนูอยากหนูอยากได้ต่อ
เฮ้ย เข้าไป เฮ้ย
ไม่อยู่อีก
ตีน้องได้ไหมเนี่ย
มันอยู่ไหนของมันวะ อันนี้รู้สึกเข้าไปจะเป็นพวกแม่บ้านทั้งหลายรวมตัวกัน
จะดูน้องได้ไง
แต่ไม่มีใครอยู่ มันไม่ค่อยอยู่เลย มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อ๋อ
อยู่ไหนวะ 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 อืม ไม่มี
พี่จะทำ
นี่อ๋อไม่ใช่
พี่จะทำเป็นไอ้นี่เป็นบ้านเลย
แต่หนูอยากได้แบบตรงเนี้ยกว้างๆดี
ไม่มีใครเห็นเลยเหรอ
ได้
ไปก็ได้ แล้วก็ไปไหนอีกเนาะ
เฮ้ยเอาแบบนี้แหละแล้วก็แบบต่ออย่างเงี้ยต่อ
นี่ตรงนี้ก็เป็นประตู
เอ๊ะอยู่ไหนวะ
โอเค แล้วตรงนี้เอาไว้ทำไม
งั้นก็ไปร้าน
เนี่ยอันนี้เอาไว้ทำไม
ไปโรงเรียน
ต่อให้มันดูหลังใหญ่ๆมันจะได้เดิน
ถ้ามันไม่พอก็เอามาต่อเติม
ลง
นะ
เข้าไป
มันพยายามจะเข้า จริง
โรงเรียนของเราน่ะอยู่ เอาปิดติดติดประตู เออไปไหนของมันวะเนี่ย
ให้น้องเล่น
พี่ให้น้องเข้าไปเล่นข้างในได้ไหม
อืม
ยัง
เฮ้ยอยากให้มันเป็นสนามเด็กเล่น
กูเดินทั่วแล้วเนี่ย อันนี้ไงเจอแล้ว มาพอดี
พี่พี่ทำเป็นบันไดด้วยดีกว่าเออเป็นห้องใต้ เข้าไป
ไม่ใช่นี่หว่าอีกคนนึง
น้องไม่ตกหรอก
มันอยู่ไหนกันวะ นี่นี่นี่ตัวจริงเสียงจริง เอ้ามันก็ได้ขวดมาแล้วไม่ใช่เหรอทำไมมันไม่เนี่ย
ลองลองเอาเอาห่างๆไว้ใกล้ๆตา
เดี๋ยวนะ
ก็จะเห็นน้อง
ไปพื้นที่แล้วเจอกันต่อ ว่า
เปิดประตู พี่เดี๋ยวชาตินี้อะไร
อืม
แล้วพี่น้องมันแก้มแดงเอ้ยน่ารักเอาหรือว่าหนูอะ ไปไหนมาฮะ ตัวเล็กยา
มันก็ถูกแล้วนี่หว่า
เอ้ยเข้าไปในท้อง อ่ะ พี่หนูไม่อยากได้ลิงดู ชอบ ยังไม่ได้ทำ
โอ้ยทุ่มหนึ่งแล้วเหี้ยคนเร็วดิ กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
หนูแฮมสเตอร์กวนตีน โอ้ย
เอ้ยผิดทางโอ้ยแหลกแหลกชักกระตุกชักกระตุก
แม่ดีกว่า พี่หนูไม่อยากได้รูอ่ะ ออกให้หมดแกะออกให้หมด ทำใหม่ทำใหม่ให้หมด พี่หนูขอให้น้องวิ่งเข้าไปข้างในได้ไหมน้องมันเกะกะมันเกะมันกะมันเกะมันกะมันเกะกะ
อืมโหลดนานไป
เร็วทำแม่มันน้อย บอก
เอาเบ้าคิว
จ๋า
มาเก็บโต๊ะหน้าบ้านแล้วไปล้างจาน
อะไรเนี่ย นั่งเล่นอยู่ดีๆ
อ่าถ้ารีบให้ชั่วโมงเดียวนะ
งั้น
โอเค
จบ ลงไม่ใครว่า
เอามา
อะไรอ่ะ
เร็วเธอเอาของไปส่งเจ้านายไปเดินไปเดินไปส่งให้เจ้านาย
มันคืออะไรวะ
ไม่ได้เดินไม่ใช่ได้เดินไปส่งให้
อ๋อถนนพื้น อู้ได้เพชรฟรีตั้งสามเม็ด
มันคืออะไรอย่างผมไม่รู้จัก
เอามาทำอะไรได้เนี่ย
เอาไปส่งให้เจ้านายเร็ว
อืม
ผมไม่รู้จัก
สวัสดีพี่
อืม
สวัสดีสวัสดีสวัสดีเข้าบ้าน ดูทีวีสิ พรุ่งนี้พยากรณ์อากาศเป็นไงบ้างคะ อากาศแจ่มใสขอบคุณค่ะ เราสองทุ่มมันให้เรานอนสองทุ่มตอนนี้มันยังไม่ให้เรานอน
ตก
รอไปก่อน อืม
ลองเดินเล่นคนไก่ ออกมาพอแล้วไม่ทำเป็นจรวด
เมื่อไหร่จะสองทุ่มเนี่ยนานเหลือเกิน
ไม่เอา
อืม มอบ มอบมอบมอบ
ลุง
มอบมอบ มอบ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 
ลงไป
อันนี้ถ้าเครื่องหมายตกใจคือเพื่อนบ้านเราให้เราช่วยเหลือนะ โอ้โหจะโหลดนานไม่ได้เนี่ย
อืม
เออ
ไม่เอา
บ้านเราบ้านเพื่อนเราเรารู้สึกว่ามันจะให้ไปไหนวะ ไม่มีอะไรให้เก็บอันนี้นี่นี่โสมอันนี้มันเป็นโสมนะมันจะได้เฉพาะบ้านเพื่อนเราเท่านั้นหรือ ทำ quest อะไรเงี้ยบาง quest ก็จะมีให้เราเก็บ ได้เลยโอ้ได้แค่สองอันนี่ เก็บไปเรื่อยจนกว่าจะได้ โอ้ยไปไกลเลยขี้เกียจเดิน
ไม่กัดเลย
อืม
เขาจะไม่ให้อภัย
จะตกลงมา เข้าเลยแบบ
ไม่มีอะไรให้เราทำนี่นะแล้วมันเครื่องหมายที่ทำไมวะงง
ไม่ออก
อันนี้ไหม
เป็นอะไร
นี่ ไม่มีให้ทำ ไม่มีอะไรเลย จำได้ว่ามันเป็นเครื่องหมายตกใจนี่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 
โอ้ยนี่วัน
มาดูป้ายนี่ นี่ เออโอ้โห ไม่ได้สักอย่าง
อ่านี่
ไปแหละ
เริ่มดื้อแล้วทุกคน
สู้ๆนะ ไม่ทำอะไรเลเวลตั้งยี่สิบแปดให้กูช่วย มึงต้องมาช่วยกูไหมเนี่ย
เคยมีไหมไหน
ชอบ
ต้องอะไรจะสังคมนะฮะ ไหนบอกพี่หน่อยสิต้องหนุก
มาเขามาเอามาใส่ได้ละ
ต้อง
คุณต้องการอะไรจากสังคม คุณเริ่มเอาออกไม่ได้
คุณหนูแฮมสเตอร์
นานโหลดนานอีกแล้วครับพี่น้องท่านผู้ชมทั้งหลาย
อ่ามันก็ยังออกได้
เฮ้ย
ออกตรงไหนวะ ไม่มีรูนะ
จะโหลดนานอะไรนักหนาวะ เว้ยเออ
สามที่ปีเอ้ย เป็น
ก่อนจะไปดูให้เราช่วยอะไรไปเก็บของกัน
ทำงานเนี่ย
เออยู่ไหนอยู่ไหนนี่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 
แล้วข้างบนนี้ แก่ปะ
พี่พี่พี่ก็เอาของโอ้ย
เก็บ
พี่ก็เอาอันนี้มาปิดแทนอันนี้ถูกไหม
เก็บ มีอันเดียวใช่ละมั้งสถานที่มันมีแค่นี้อ่ะ
หนูไม่
มันไม่ค่อยกว้าง
ทีนี้มันก็ออก
ในบ้านหนูมีอยู่
กดมั่ว
ได้ละ
ไม่มีแล้วมั้ง
หลา
บางทีมันก็จะส่งมีแค่อันเดียว บางทีก็มีสองอันบางทีก็ไม่มีเลย
มันก็ไปไหนไม่ได้เลย แล้วเวลาดูน้องดู
อันนี้เราทำอะไรไหนดูสิ
ดู
โอ้โห หนักกว่าเมื่อกี้
ดูของเราอย่า
ขอให้โชคดีนะเพื่อนไปละ
บ้านนี้เปิด เปิดดูดูก็ได้
ส่งขวัญ ส่งขวัญ
พี่บ้านนี้ไม่สวยเลย
เออ สำหรับเกม Harvest Town พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะใครดูจบแล้ว
พี่บ้านนี้ก็ดี ถ้าเกิดมีน้ำกับมีอาหารที่เพิ่มอะไรเนี่ย
อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย
เอามา